โรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนวิทยาลัยออกประกาศ แปด สัปดาห์ที่เปิดเรียนมีนักเรียนติดเชื้อโควิด สิบเก้า ไปแล้วกว่า หกร้อยแปดสิบแปด คน บุคลากรในโรงเรียนติดเชื้อแล้ว เจ็ดสิบ คน จึงให้เปลี่ยนการเรียนการสอนเป็นแบบออนไลน์ทุกระดับชั้น และจะเปิดเรียนปกติ ยี่สิบ กรกฎาคมนี้ ประธานมูลนิธิปวีนาพาแม่เด็กนักเรียนสองรายไปรับลูกชายชั้นป สี่ และป หก ที่โรงเรียนประจำในจังหวัดจันทบุรีหลังถูกรุ่นพี่ม สอง ทำร้ายร่างกายเกือบทุกคืนและใช้มีดข่มขู่หากฟ้องครูจะถูกซ้อมหนักกว่าเดิมทั้งนี้ได้เข้าแจ้งความที่สภ.เขาคิชกูฏแล้ว ผู้ว่ากทมปลื้มกระแสคนตอบรับเทศกาลกรุงเทพกลางแปลงพร้อมแจ้งผู้ว่าการรถไฟอนุญาตให้ใช้สถานีรถไฟหัวลำโพงฉายหนังกลางแปลง สิบเจ็ด กรกฎาคมนี้เตรียมฉายหนังคู่กรรมฉบับหนังม้วนฟิล์มขณะที่ผู้ก่อตั้งสมาคมหนังกลางแปลงระบุดีใจที่ได้กลับมาฉายหนังอีกครั้งในรอบ ยี่สิบห้า ปีคาดจะทำให้อุตสาหกรรมหนังกลางแปลงที่ซบเซาฟื้นขึ้นมาได้